สวัสดีครับผม มื้อนี้มากินก้อยไก่เด้อพี่น้อง ไกลอยู่เด้ <laughs> นี่ ก้อยไก่ ไปผมเด้อ โต๊ะมันน้อยพี่น้อง ผัก มะเขือพวง ก้อยแบบฉีกเอานะพี่น้อง กินกระเทียมก่อนพี่น้อง กระเทียมบ่ได้แกะมา แกะแล้ว โอ้ ใส่กับหนังไก่ นี่ ม้วนเข้าไปเนาะพี่น้อง งัด ปลาหมอยักษ์ มันๆ พี่น้องนะ เออ นะ กินมื้อคืนนี่พี่น้อง แต่ว่าเหลือนะ ก็เลยเอามากินต่อ มันหยาบๆ เลย คนเนาะ เขือข่อย เขือน้อย คือแหละ คันสิย่างก้อยอะ มันใช้เวลาโดน เลยต้มเอาเลยพี่น้อง ต้มเอาดีกว่า ยามมันเร็วเนาะ กินเลยก็บ่ได้เด้อครับผม มันก้างใหญ่ ปลาก็ได้ เลยต้มฉีกเอาเลย ยามมันง่าย